เจ้าหน้าที่ท้องถิ่น ซึ่งสามารถเข้ารับการฝึกอบรม และสามารถเบิกค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมได้เนี่ยเขาหมายถึงใครบ้าง สำหรับ เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นในที่นี้นะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่น พนักงานส่วนตำบล พนักงานเทศบาล หรือข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นต้นนะครับ ในระเบียบที่เกี่ยวข้อง ก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรม และการเข้ารับการฝึกอบรมของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นซึ่งสามารถเข้ารับการฝึกอบรม และเบิกค่าใช้จ่ายจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้เนี่ยเขาหมายถึงอะไร ในข้อสี่เนี่ยเขาให้คำจำกัดความเอาไว้นะครับว่าเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นนั้นหมายความว่า ข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด พนักงานเทศบาล พนักงานส่วนตำบล และให้หมายความรวมถึงนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายกเทศมนตรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบล รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด รองนายกเทศมนตรี รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ประธานสภาองค์การ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สมาชิกสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เลขานุการและที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่น ตามกฎหมายว่าด้วยการนั้น ลูกจ้างก็ได้นะครับ หรือพนักงานจ้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งได้รับค่าจ้าง จากเงินงบประมาณรายจ่ายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ นอกจากนี้เนี่ย นอกจากนี้นะครับ รวมถึงผู้ที่ได้รับมอบหมายให้ไปปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งได้รับความเห็นชอบจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้เข้ารับการฝึกอบรมด้วยนะครับ อาจจะเป็นผู้นำชุมชน กำนันผู้ใหญ่บ้านอสม หรือบุคคลอื่นๆก็ตามที่ท้องถิ่นเนี่ยได้มอบหมายได้มีคำสั่งให้ไปปฏิบัติหน้าที่ ให้กับท้องถิ่น โดยได้รับความเห็นชอบจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็สามารถเข้ารับการฝึกอบรมและเบิกค่าใช้จ่ายได้ตามระเบียบนี้นะครับ